แห่ให้กำลังใจเต๋า UrboyTJ หลังเปิดใจถึงอาการเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานั้น เต๋าจิรายุทธหรือที่รู้จักกันในนาม UrboyTJ ศิลปินนักร้องแรปเปอร์ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาเนิ่นนาน มีผลงานเพลงที่คุ้นหูเรากันมากมาย แต่ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจผ่านช่องทางโซเชียลของตน โดยได้ระบุข้อความว่า สวัสดีครับ ผมเต๋าทีเจจิรายุทธพโลปการ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ ผมเป็น depression ซึมเศร้า ไบโพล่า ผมรู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือนแล้ว แต่ไม่มีใครฟังผมเลย ในสิ่งที่ผมพูด ในสิ่งที่ผมได้แสดงออกไป เมื่อคืนผมตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่โชคดีที่ทำไม่สำเร็จ และผมคิดว่าผมคงไม่สามารถทำงาน entertain คนดูได้ถ้าชีวิตผมยังมืดดำอยู่แบบนี้ ผมจึงขออนุญาตเข้ารับการรักษาตัวโดย หนึ่ง โรงพยาบาลตัวร่างกายทั้งหมด สอง พบนักจิตวิทยาบำบัด และทำการเปลี่ยนยาเคมีใจสมองและหาทางแก้ปัญหา ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน ผมอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ แต่ตอนนี้ผมขอหายไปเพื่อรักษาตัวครับ ขอโทษทุกคนครับ ถ้าผมยังรักตัวเองไม่ได้ ผมก็รักคนอื่นไม่ได้หรอกครับ หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปแล้วนั้น เหล่าคนในวงการบันเทิงรวมถึงเหล่าแฟนคลับ ต่างเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเต๋ากันเป็นจำนวนมาก